จดทะเบียนรอบ2นะครับติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับเตรียมจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสกับหนุ่มศรรามรอบ2นะครับหลังแก้เคล็ดนะครับเพื่อให้การงานราบรื่นนะครับ เป็นคู่รักนะครับที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอยู่เสมอนะก็ไม่ทราบว่าสนใจศรรามหรือว่าสนใจตัวภรรยาของศรรามนะครับซึ่งก็มีประเด็นเรื่องหน้ากากอนามัยนะครับแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาไลฟ์เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะเรื่องปมดราม่าที่ไม่จบนะที่ประมาณว่าทั้งคู่เนี่ยได้หย่ากันแล้วนะครับซึ่งภรรยาของคุณศรรามนะครับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องหย่านะครับว่ายอมรับว่าหย่ากันจริงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพระเนี่ยที่ดูดวงบอกว่าให้แก้เคล็ดนะก็ไม่รู้ว่าเคล็ดอะไรนะแล้วก็ล่าสุดนะครับเผยว่าเนี่ยติ๊กเนี่ยก็เผยว่าเมื่อวันก่อนครับพระท่านก็ทักอีกแล้วนะถึงเวลาแล้วเนี่ยที่จะต้องกลับไปจดทะเบียนสมรสได้นะครับเพราะว่าชดใช้กรรมหมดแล้วนะก็ไม่รู้ว่ากรรมอะไรนะที่เจ้าตัวร่วมกันก่อนะครับแต่ฤกษ์นี้เนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องรอให้พี่หนุ่มนะเข้าไปกราบท่านนะและคุยกับท่านที่วัดก่อนนะครับว่าเรียกได้ว่าเนี่ยจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทางเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็กลับมาจดทะเบียนแต่งงานกันรอบ2นะครับซึ่งรอบนี้เชื่อได้ว่าน่าจะอยู่กันยาวเลยนะครับเพราะว่ามีลูกด้วยกันแล้วนะครับอวยพรกับทั้งคู่ด้วยนะครับก็มาคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ